อ้าวบ่าวเสือปุ๋ยมาแต่ทางไหนเนาะครับเนาะครับ
ต้องขออภัยหลายๆครับ
ขอนะครับเป็นยังไงใช่เสือปุ๋ยมาแล้วนะครับเมื่อไหร่วางไหนครับ
ก็ไปซื้อปุ๋ยมาวานก้าแล้วครับจังได้ใส่เสื้อปุ๋ยครับมันเพิ่นแถมมาครับผม
ได้กล้าหลายอยู่บ่ครับโค้ชครับอันนั่นได้วานฮอดปุ๋ยฮอดได้ฮอดเสือพร้อมครับ
กะอันเอาเบิดคู่ยางแหละครับทั้งปุ๋ยก้าปุ๋ยอ้อยปุ๋ยข้าวโพดเอาเบิดนะครับเอาซื้อซะครับ
เอาแม่นดีครับว่าเราน้องปุ๋ยนะครับวางไหนครับ <laughs> ถามได้ทัน
อาจารย์น้องปุ๋ยนี่หลังไม่นะครับนะไปก่อนครับเดี๋ยวงานเข้าครับ ไปชมกันนะครับ
เอามึงผัวกูไปใส่กูคือเห็นมันยางอยู่นี่มันไปใส่แล้วเอาก็ยืนอยู่ข้างหลังมึงอะดิ
โว้ยเป็นผู้ใดมานำหาผัวอยู่นี่กูบ่รู้แต่บ่แม่นกูแน่นอนนะ
อวดวงแขนอย่างมั่นใจค่ะเอาลงได้แล้วหญิงเอ้ยเอาลงเถอะ
เอาละครับบัดนี้ครับช่องโค้ชแต๊กแจกแต้มเดินทางมาถึง UCL นัดที่ 4 แล้วนะครับเจอกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับ <laughs> เริ่มมั่นขึ้นเรื่อยๆแล้วครับเริ่มเจอทีมระดับบิ๊กแล้วนะครับ <laughs> รับรองเลยว่าต่อจากนี้ไปนะครับต้องเจอทีมใหญ่ๆน้ำกันนี่ม่วนแน่นอนครับผมเอาเจอจ้า <laughs> จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดหัวใจกดบันทึกคอมเมนต์นะครับแล้วก็กดติดตามช่องโค้ชแต๊กแจกแต้มให้ได้ด้วยครับเด้อนะครับอยากให้ฮอด 100,000 ผู้ติดตามเร็วๆนะครับเนาะขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้อยู่แล้วนะครับ <laughs> มาครับเริ่มเจอทีมใหญ่ๆเริ่มเจอคู่ใหญ่ๆแล้วนะครับเมื่อนี้นะครับวันจันทร์นะครับผมบันทึกเสียงอยู่นี่คือวันจันทร์ต้องขออภัยหลายๆนะครับเพราะว่าเลื่อนไล่ไปเป็นวันศุกร์นะครับเนาะพอกันวันศุกร์นะครับวันศุกร์ที่ 11นะครับผม ครับผมส่องโค้ชแต๊กแจกแต้มไล่สดทุกวันจันทร์นะครับตั้งแต่2 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับแต่ขันเมื่อใดติดธุระกสิฟ้าวขึ้นสตอรี่บอกแล้วก็ไล่ชดเชยให้ในวันศุกร์นะครับในสัปดาห์เดียวกันนั่นนะครับเพื่อบ่เป็นการขาดช่วงขาดต่อว่าต่อไปนะครับผมหรือนะครับสำหรับ FC ท่านใดอยากเบิ่งไล่ซ้ำนะครับสามารถไปดูไลฟ์ซ้ำได้ทุกแพลตฟอร์มนะครับพิมพ์ซื้อแล้วครับโค้ชแต๊กแจกแต้มนะครับ แน่นอนครับอยากเบิ่งไล่สดชั่วโมงเคิงยาวๆซ้ำเนี่ยครับกะล่องไปค้นหากันเบิ่งนะครับทุกแพลตฟอร์มนะครับฝากด้วยนะครับอ่ะไปชมเกมกันครับผม
เฮ้ยเมื่อไหร่จะกลับมาสนใจผมสักทีคนภาคเนี่ยเฮ้ยนี่ ไปไหนก็ไม่รู้ ไม่ตามที่คุยกันไว้เลย
มาแล้วครับเตรียมแล้วครับเดี๋ยวผมจะทุ่มไก่ครับเดี๋ยวทุ่มไก่ครับเตรียมครับเตรียมอ่ะทุ่มทอพอเอ้ยครับ เอามันเกิดอะไรขึ้นครับโอ้โหนำแล้ว 1-0 <laughs> ไม่รู้ล่ะผมเฮอริเคนจาก ประเทศอังกฤษครับนี่มาหากินไก่ฮอตเยอรมันครับผมโอ้โห ยุอังกฤษเนี่ยมันมุ้ยผู้ใดสู่แล้วก็เลยต้องมาหากินทั้งที่ครับผม <laughs> นี่ผมดีใจครับ
ว้ายแต่แม่นฝ้าวนะพอเอ้ยมันเป็นน้ำเสือปุ๋ยเนี่ยบ่
<laughs>
บอกแล้วแมนยูให้ซื้อผมก็ไม่ซื้อสักทีนี่ผมมาอยู่บาเยิร์นนี่เห็นไหมเก่งเลยเก่งป่านใดเบิ้งเอาเบิ้งเอาซื้อสา
<laughs> เอ้ย ไม่เป็นใจเลย เปิ้นออกไปใช้เนาะ
อ้าวอีกแล้วไม่อีกแล้วทุ่มอีกแล้ว บัดนี้สิทุ่มเองนะครับ
เป้าทุ่มเถอะ
ครับผมทุ่มแล้วครับ
มาสวมลูกรีเพย์ที่บาเยิร์นขึ้นนำอีกสักครั้งหนึ่งนะครับสุดท้ายบอถือเฮอริเคนครับอุกาเต้มงเข้าประตูเจ้าของครับ เฮอริเคนเข้มของเจ้าของ มันเกิดอะไรขึ้นครับภาคไม่ทันครับโอ้โหอาเดียมี่ครับโอ้โหเซฟครับผมสุดยอด
เสมอแล้วว่าผม สุดหล่อเบนจามินเชสโก
มันต้องจะสี่เดี๋ยวว่าพี่โดครับรอจัดให้ครับพี่โด
เฮ้ยถ้าโค้ชแท็กส่งผมลงไปเนี่ยมันจะเร็วกว่านี้อีกนะเฮ้ย
ครับพี่โดครับวอร์มเลยกันเลยครับ
โอเค
เฮ้ยว้าจะใจครับพี่โดครับ
ครับสะใจครับโค้ช บ่ได้กินหรอกเว้ยเฮ้ยเสียดายเว้ย
เฮอริเคนเอ้ยจอป่านั่นยังสัตว์ให้มันติดเขาอยู่เนาะเอาเตรียมตัวเดี๋ยวจิปั้นโค้งๆเข้าไปใส่หัวให้ เฮ้ยจะนำอยู่แล้วเชียว พี่โดครับเตรียมเลยครับพี่โดครับวอร์มเลยครับพี่
ได้เลยโค้ชให้ไปวอร์มตรงไหน
ตรงไหนก็ได้ครับแล้วแต่พี่โดสบายใจเลยครับครับลงไปจัดให้ผมเนี่ย เพียงไม่กี่นาทีต่อจากนี้ไป <laughs> ผมไอ้แบทแมนหรือปูนซีเมนต์หรือยังก็ได้ครับ <laughs> กอดนะครับโค้ชกอดนะครับโอ้มือนี้ใส่เสื้อปุ๋ยรอนะครับโค้ช <laughs> สุดยอดนะครับ โอซิมเทนครับจัดให้นะครับนี่เผลอแวบเดียวนะครับแก้โตได้ครับ <laughs> ผมขอยังโตนะครับโค้ชเสื้อปุ๋ยครับเดี๋ยวมาให้ครับขอบคุณครับ <laughs> เอ้ยน้ำแล้วเว้ยขึ้นน้ำแล้วเว้ย มันมีแต่เช็ดโกดอาจจะรอได้เฮานี่เก่งเว้ย
กรรมการเป่านกหวีดไว้เวลาครึ่งแรกครับผม
เฮ้ยเบนจามินเซตโก
ว่ายังไงเหรอปูนซีเมนต์
เราต้องเล่นให้เข้าขากันนะ
ทำไมเหรอเพื่อน
เดี๋ยวพี่โดกับเมสซี่จะมาแย่งตำแหน่งตัวจริงจากเราไป
ฮะได้เลยเราต้องสู้เพื่อตัวจริง
โอเคจัดไป
ยังละพ่อน้ำ
1-0อยู่กลับมาไหนมาถือน้ำ2-1งงเลยผมก็ได้กูก็งงคือกันว่าทิศหาหมองลงได้ไปละเพี้ยนบ่จักสิไปอยู่ไสบ่นี่สู้ๆนะ
มื้อแรงไปอย่างตลาดของผมกับผมไหมครับ
อ๋อได้เลยค่ะ
ครับยินดีครับ
ค่ะ
35ออกครับ17มันจะเข้าครับผม
โอ้ จานทรงผมเทนะครับเนาะ อ้าวผมก็เทกันละนี่ไหมดันขึ้นไปโอ้ยเสียดายเด้ ว่าจะนับ2แล้วนะ มันสุยออกหน่อยเดียว เอาเฮ้ยนับสองว้ายเสยวะโอ้ตกใจนึกว่าเขาเสยวะโอ้โหเฉียบคมจริงๆโอ้โหสุดยอดแบทแมนโอ้ยนี่ตามน้ำไป แนมกับบอท่านเบ่งไหนนี่ สะใจ มาละสอง
บาเยิร์นเปลี่ยนตัวอีกครับผมมา ลงมาเลยเดี๋ยวกูขึ้นไปเองพวกมึงเนี่ยไม่มีประโยชน์เลยลงมาเดี๋ยวโชว์เองเว้ย เฮ้ยเริ่มฝืดแล้วเริ่มคุยไม่ได้หรอเริ่มจะฝืดแล้วเฮ้ยอุตส่าห์กดไซก้อย
แมนยูเปลี่ยนตัวครับถอดพอคนเก่งออกอ้าวถอดคู่เลยว้าวโอ้มึงโดนคู่เลยนะเนี่ย เอ้ยเอาพี่โดคนเลยโชว์น้ำเนี่ยกับน้องเอลิก อ้าวจานเป่าทำไมเนี่ยอ้าวก็ดูก่อนเจ๊พ่อหนุ่มทำไมเราเป็นคนชอบโวยวายอย่างนี้แค่นี้เองจานแค่นี้มันก็แค่นี้แหละก็มันล้ำน่ะ อะไรกันนะกันหนาเอาครับจานเดี๋ยวใบแดงซะนี่โซกไม่เข้าข้างเลยหงุดหงิดง่ามตีนเว้ยง่ามเท้าเว้ย
เฮ้ยใจเย็นไม่ได้ตั้งใจก็มันน้องมันโดนทับอ่ะขอโทษไม่ได้ตั้งใจบาเยิร์นเปลี่ยนอีกครับโอ้ยนั่นเบิดเด้อ
เอาไปเปลี่ยนกันเพื่อนเอาสู้ๆนะ เดี๋ยวกูเอง คนมันจะเกิดโดนคุมกำเนิดซะงั้น <laughs> ไม่เป็นไรเดฟเดี๋ยวพี่จะปั่นโค้งๆก็ไปให้มงนะ <laughs> ครับผม
เฮ้ยแต่เก่ามันบ่พลาดนะ
ว้ายขั้นมงไกลปะนั่นเขาก็บ่เป็นประตูมือหนึ่งบาเยิร์นแม่มันล่ะ กรรมการเป่านกหวีดเปิดเวลาการแข่งขันแมนยูเฉือนชนะบาเยิร์นไป 3-1 ครับผมเอาตั้งใจไหมนะครับไอ้แว่งเนอะ
เอาโอเค
เอาแต่ว่าหนาคือบ่อยคือไปได้ไร
สงสัยยังไม่ได้ลิขสิทธิ์
โอ้ครับครับ มากอดหน่อยสิ
ได้เลยเพื่อน
ต้องสู้ไปด้วยกันนะโอเคสู้ๆครับพี่ จะมาแย่งตัวจริงไม่ได้นะพี่โดเมสซี่นะต้องเจอต้องผ่านผมไปก่อนนะ
นำ 1-0 แต่พลิกมาแพ้ 3-1 นี่มันอะไรกันวะ กูไม่เข้าใจพูดแล้วมันเจ็บปวดเหลือเกินนะเฮ้ย
อาจจะไปคลองถมหรือว่าตลาดไหนดีครับ
ตลาดไหนก็ได้ค่ะมึงเอามาเลยค่ะ
โอ้ครับได้
แนะนำไปหมูกระทะเพื่อนจบแน่นอน <laughs> ไม่ต้องไปได้นะตลาดเสียเวลาหมูกระทะจัดมาปัวหนึ่งจบแท้
แต่ครับผมเส้นทางใน UCL นี่รู้สึกว่าที่สดใสเหลือเกินนะครับก็น่ามีที่เด็ดนะครับเป็นบ่ครับ
แน่นอนครับ UCL ครั้งแรกของผมมันก็ตื่นเต้วอย่างน้อยเขาก็ต้องจัดชุดใหญ่ใส่ครับ
ก็แตกปล่อยคิมมิดออกไปแล้วสิฮะตัวใดมาแทนครับผม
ผมต้องการใส่งานคอบบี้ไมนูครับเพราะว่าอยากให้น้องพัฒนาขึ้นอีกครับ
ให้ถามอีหลีนะครับโค้ชว่าพุงกำลังตอนนี้นี่จะไปถึงแชมป์ UCL บ่ครับผม
คอนเสียตอบมือนี่ก็สิหาว่าคุยนะครับมันเหลืออีกหลายเกมอยู่แต่เตรียมรถแห่ไว้แล้วครับผม
ขนาดบ่คุยนะครับเนาะ
ครับประมาณนี้แหละครับ
ครับขอให้สมหวังครับ
โอเคครับนี่คือตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกครับนี่โอซีเมนได้กระป๋องสีฟ้าไปส่วนนี้คือตาราง UCL นะครับแล้วเจอกันใหม่ EP หน้าครับ